สวัสดีครับเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างครับมีโชคกันหรือเปล่า งวดนี้เฉลิมชาติมีโชคนะครับ ไม่มากไม่มายเนาะพอถอนทุนได้นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ ประจำงวดวันที่สิบหกนะครับเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ออกที่ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก สามนะครับ ออกที่อ่า แปดหกสามนะครับ แล้วก็สองตัวท้ายก็ออกที่สองหนึ่งนะครับเพื่อนๆ สองหนึ่งนะครับ เฉลิมชาติเขียนให้ตัวแดงๆเลยนะครับ คลิปรวมเซียนนะครับที่เฉลิมชาติลงไว้เนาะคลิปรวมเซียนแล้วก็อาจารย์นันกับเฉลิมชาตินะครับจับคู่ใส่กันเนาะ แล้วก็ชนของอาจารย์นันนะครับ ก็ชนกันที่ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด แปด เอ เก้า แปดนะครับสอง หนึ่งเนาะเฉลิมชาติก็ขีดเส้นใต้สี น้ำเงินไว้เนาะศูนย์ เจ็ด เก้า แปดและสอง หนึ่งนะครับเพื่อนๆ คิดเฉลิมชาติก็คิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะแก้มือได้นะครับ แล้วก็ตัวตัวเด่นของอาจารย์นันนะครับก็เข้ามาเนาะ เข้าที่หนึ่งนะครับ เข้าที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆ ของอาจารย์นันติดบนมาอีกหนึ่งตัวเหมือนกันเนาะ ของเฉลิมชาติก็กลับมาแล้วนะครับเดินมาสองงวดแล้วเนาะหลังจากหลุดไปหนึ่งงวดแล้วก็กลับมาเดิน สองงวดแล้วนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรล่างต้องมีของเฉลิมชาตินะครับ ล่างต้องมีขาดไม่ได้นะครับเพื่อนๆอันนี้ของอาจารย์นันนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับแม่นมาก ถือว่าแม่นมากๆ เดี๋ยวอ่า เดี๋ยวเราจับจับใหม่เนาะ อ่ารวมอ่าเราจะทำเป็นคลิปรวมเซียนเหมือนเดิมเนาะ ก็ถ้าได้ออกมาอย่างนี้ก็สี่ชุดอย่างนี้ก็ ถือว่าเราก็เน้นน้อยตัวลงนะครับเพื่อนๆเน้นน้อยตัวลงเนาะ นี่ครับอาจารย์นันนะครับเพื่อนๆอ่าส่วน คู่เน้นของอาจารย์นันไม่ไม่ไม่มาเนาะไม่ไม่ได้เนาะ ก็อาจารย์นันเน้นไว้ที่เจ็ดสองนะครับเจ็ดแปดและหนึ่งสี่นะครับ แต่ชุดเต็มของอาจารย์นันไม่พลาดนะครับเพื่อนๆชุดเต็มนะครับ แล้วก็ตัวเด่นเนาะตัวเด่นก็ไม่พลาดนะครับ อ่าเลขออกที่อ่าแปดหกสามนะครับ สองหนึ่งเนาะ เข้าที่อ่าสองหนึ่งหนึ่งสองนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นคู่โต๊ดบนเนาะ <laughs> ไม่ไม่เกี่ยวนะครับอาจารย์นันบอกว่าเน้นล่างอย่างเดียว บนไม่เกี่ยวเนาะไอตัวนี้ก็ติดบนอีกแล้วเนาะ อ่างวดนี้อาจารย์นั้นเน้นไม่ไม่ไม่เข้านะครับเน้นไม่ถูกคู่เนาะ เน้นไม่ถูกคู่นะครับ อาจารย์นั้นเป็นเน้นที่เจ็ดสอง เจ็ดแปดแล้วก็หนึ่งสี่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวงวดหน้าตามใหม่นะครับอย่าพลาดของอาจารย์นั้นนะครับแม่นมากๆ อ่าวงข้างนอกก็เฮฮาปาร์ตี้กันนะครับ น่าจะโดนเหมือนกันเนาะ <laughs> อันนี้ตัวเด่นนี่อาจารย์นันปล่อยต่องวดเลยนะครับเพื่อนๆปล่อยต่องวดเลยเนาะที่ผ่านมานะครับอาจารย์นันก็มาเน้นให้ทีหลังคือเจ็ดกับหนึ่งเนาะก็เข้าจริงๆนะครับ ก็เข้าจริงๆเนาะตัวเน้นของอาจารย์นั้นนะครับ อ่า เน้นเจ็ดกับหนึ่งเนาะก็เข้า แต่ไอ้คู่เน้นของอาจารย์นั้นไม่ไม่เข้าเนาะไม่มาเนาะ พ่อเพชรนะครับพ่อเพชรก็ไม่พลาดนะครับตัวเด่นเนาะ อ่าสิบหน่วยบนของพ่อเพชรก็มาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ แปดนะครับแปดหกสามนะครับ แล้วก็สองหนึ่งเนาะ มาทั้งร้อยทั้งสิบเลยนะครับ มาสองตัวเลยเนาะ ของพ่อเพชรนะครับ แต่จับคู่นะครับจับคู่ไม่ไม่เข้านะครับมาได้แค่หกสองเนาะ มาได้แค่หกสองนะครับเพื่อนๆไม่ถึงหกสามนะครับ หกหนึ่งหกสองนะครับ เฉลิมชาติก็ชี้ให้ดูอยู่เนาะ ว่าเฉลิมชาติมองไปที่สองตัวนี้นะครับตอนที่ ได้ลงคลิปของอพ่อเพชรไปเนาะ ว่าเฉลิมชาติชอบสองตัวนี้นะครับ ก็มาสิบหน่วย ก็มาหลักสิบนะครับ ก็ถือว่าเดี๋ยวตามต่อนะครับของพ่อเพชรเนาะเดี๋ยวก็จะลงไปว่าใครมาก่อนก็ลงก่อน ลงให้ก่อนนะครับ จะได้เอาไปไว้วิเคราะห์เนาะแล้วก็ ไว้จับ ประกบคู่ของอ่าเลขของเพื่อนๆนะครับ เฉลิมชาติ ให้เลขเด่นบนของเฉลิมชาตินะครับสามสูตรเนาะสามสูตรชนกันที่หนึ่งกับสองนะครับเพื่อนๆชนกันที่หนึ่งกับสอง ตัวเด่นครับหนึ่งกับสองมาล่างหมดเลยเนาะ มาล่างหมดเลยนะครับเพื่อนๆ หนึ่งกับสอง แต่เฉลิมชาติก็บอกไว้นะครับ ก็ถ้าใครสงสัยก็ย้อนกลับไปดูคลิปได้เนาะ ถ้าว่าเฉลิมชาติบอกว่าหนึ่งกับสองไม่มาก็นี่เลยนะครับ สาม สามเก้าแปดเลยนะครับที่เฉลิมชาติบอกไว้เนาะ ถ้าหนึ่งกับสองไม่มาก็สามเก้าแปดนะครับ เลขออกแปดหกสามนะครับกลับหัวเนาะเก้าเป็นหกนะครับเพื่อนๆโอ้น่าเสียดายมากๆก็ถือว่าสูตรนี้ก็มานะครับสูตรนี้มานะแต่สูตรนี้กลับหัว กลับหัว บนครับสิบ สิบหน่วยนะครับสิบหน่วยบนก็ติดนะครับ ติดสามเนาะ สองชนสามสูตรสี่สูตรก็ไม่มานะครับไปล่าง กลายเป็นว่าสามติด ตัวนี้นะครับ สามติดหน่วยบนนะครับ หกกับแปดในติดของอพ่อเพชรนะครับเพื่อนๆ เฉลิมชาติก็แสดงความดีใจกับเพื่อนๆด้วยนะครับท่านใดที่ได้เนาะท่านใดที่ได้มีโชคมีลาภนะครับสำหรับงวดนี้ ท่านใดที่ไม่ไม่มีก็งวดหน้าเดี๋ยวว่ากันใหม่นะครับเพื่อนๆแก้มือใหม่เนาะ อ่านี่สูตรบนนะครับสูตรบนของพ่อเพชรก็เข้าที่แปดกับหกเลยนะครับ อ่าของเฉลิมชาติก็ อย่างที่พูดนะครับอ่าชนกันสามสูตรหนึ่งกับสองเนาะ หนึ่งกับสองถ้าหนึ่งกับสองไม่มาก็สามหกเก้าใส่เลยนะครับ เก้าเป็นเป็นหกเนาะ สามเอ่อไม่ใช่สามหกเก้านะครับขอโทษขออภัยนะครับสามเก้าแปดนะครับ แต่คราวนี้เก้าเรากระดกกลับหัวเป็นหกเนาะ <laughs> น่าเสียดายไหมครับเพื่อนๆ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาใหม่เนาะเดี๋ยวเอาใหม่เราวิเคราะห์คือสูตรก็คือสูตรนะครับจะผิดจะถูกก็คือสูตรแต่ในการวิเคราะห์ของเราที่จะออกมาได้แต่ละตัวเนาะนะครับก็ค่อนข้างจะ ต้องอ่าพิถีพิถันหน่อย อย่างชุดนี้นะครับสูตรชุดนี้ก็ไม่ติดบนเนาะไม่ติดบน มีติดล่างนะครับ หกเป็นเก้าก็ไม่เกี่ยวกันเนาะก็ถือว่าคนละตัว แต่สูตรนี้สองสูตรนี้เข้านะครับสามกับแปดเนาะ เฉลิมชาติก็เน้นไว้ตัวนี้ อ่า เน้นไว้ที่นี่นะครับห้าหนึ่งห้าสองหกหนึ่งหกสองเนาะที่เฉลิมชาติเน้นของเฉลิมชาติไว้เนาะ อ่าอย่างที่เฉลิมชาติชี้ให้ให้เพื่อนๆดูเนาะว่าชอบไปที่ห้ากับหกนะครับ ก็มาถึงแค่หนึ่ง ห้าหนึ่งห้าสอง หกหนึ่งหกสองนะครับ เฉลิมชาติก็จับที่หนึ่งกับสองไว้เนาะก็มาเข้ากับตัวนี้ของพ่อเพชรพอดี ไปไม่ถึงสามนะครับเพื่อนๆ อ่าสูตรนี้สองสูตรชนกันเนาะสาม เสียดายมากๆครับแต่ก็ถือว่า ก็ไม่มีโชคก้อนใหญ่นะครับเฉลิมชาติก็ได้มานิดหน่อยเนาะได้มานิดหน่อย ครับคลิปนี้ก็เฉลิมชาติมาแสดงความดีใจกับเพื่อนๆนะครับที่ท่านใด ที่มีโชคนะครับ บางคนก็มีโชค ใหญ่เนาะบางคนก็มีโชค น้อยบางคนก็ยังไม่ทันมีโชคนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็เดี๋ยวเราก็จะตามตามใหม่เนาะ เดี๋ยวต้องคุยกับอาจารย์นันหน่อยรักว่าเป็นยังไง ได้เยอะหรือเปล่า อาจารย์นันก็ติดติดมาสองงวดแล้วเนาะได้มาสองงวดแล้วติดติด งวดนี้ ก็น่าจะได้นะครับเพราะชุดเต็มของอาจารย์นันเข้าเนาะ ชุดเต็มของอาจารย์นันเข้านะครับ ส่วนเลขดับของอาจารย์นันนะครับเพื่อนๆเอาอยู่นะครับถือว่าเอาอยู่นะครับ เลขดับเลขคู่ดับล่างนะครับเลขไม่น่าลงทุนล่างเนาะ เลขล่างออกที่สองหนึ่งนะครับหนึ่งสองสองหนึ่งเนาะไม่มีนะครับ ถือว่าเอาอยู่นะครับเพื่อนๆ อ่าถ้าว่าถ้าถ้าเราเล่นสองเนาะ สองอยู่นี่ก็มีห้าคู่แล้วนะครับ ดับไปห้าคู่เหลืออีกห้าคู่เนาะ อีกห้าคู่ก็ถูกแล้วนะครับ ถือว่าเอาอยู่นะครับเลขไม่น่าลงทุนของอาจารย์นัน ทั้งหมดมีอยู่ที่สิบสอง อ่าสิบสอง สิบห้าชุดเนาะมีสิบห้าชุดนะครับ เดี๋ยวเราจะอ่าเดี๋ยวเราจะรอของเซียนต่างๆนะครับของพ่อเพชร แล้วก็ของอาจารย์นันนะครับว่าใครจะมาก่อนกันเนาะหรือว่าเฉลิมชาติจะลงสูตรของเฉลิมชาติก่อน เฉลิมชาติก็ขอแสดงความดีใจกับเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่มีโชคมีลาภกันนะครับ คลิปนี้เฉลิมชาติก็ต้องขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ